สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะก็ วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากมายเป็นพิเศษนะ ก็คือ วันนี้เนี่ยแสงมีแผนว่าจะไปอัปเกรดบ้านแล้วก็ไปตกปลานะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้จริงๆสำหรับวันนี้ แล้วก็นี่ มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวจะไปบ้านช่างไม้แล้วก็นี่ นี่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 เสียงไปตกปลาแล้วได้เจ้านี่มาก็คือหินสมบัติโบราณนะ เดี๋ยวจะไปลงตีเหล็ก ไปดูซิมันมีอะไรอยู่ข้างใน แล้วก็ก่อนจะไปตกปลาเนี่ย เราก็ต้องมีนี่ สิ่งที่เรียกว่าเหยื่อ อ้าวกระเป๋าเต็ม แล้วตอนนี้แสงประสบปัญหาคือกระเป๋าเต็มแล้วแสงยังฆ่าชับบี้มืดไม่ได้หลังจากที่เสียไปบอมอันสุดท้ายไป แสงเสียไปบอมไปกับชับบี้มืดแล้วก็ไม่ได้ฆ่าชับบี้มืดด้วย คือเซ็งมากเลย เซ็งแบบหาที่เซ็งไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โหเต็ม เต็ม กระเป๋าเต็ม เอาล่ะ โดยประมาณก็ประมาณนี้นะ เก็บของอะไรเรียบร้อย เอ่อ ไป เออนี่ไง quest กีตาร์ มาแล้ว มาแล้วโอ้ย ยังไม่เปิดแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหมอุ้ยน้อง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 นี่ quest ตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไหน จะไปเรียนรอเดี๋ยวก่อน เอ่อ quest ทำไมไม่แล้วก็นี่ ยืนยัน เอ่อ กีตาร์กีตาร์ไปส่ง เนี่ย คือยังไม่ได้แน่เลยอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวมาช่วงเย็นดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปนี่ก่อน เดี๋ยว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 มานี่ก่อนดีกว่า มาดูซิว่าในหีบสมบัติโบราณเนี่ยมีอะไร อุ๊ยอุ๊ยหยุดก่อน คือแบบหยุดตลอดทางอะ่ะ เดี๋ยวนะ เออ จะให้อะไรเขาดีอ่ะ คุณผู้หญิงชอบอะไรหรือ เอาอันนี้ให้ดีกว่า เรามีเยอะ ให้ ให้ทองแดง ดูหน่อยซิมีอะไร ให้ซื้อบ้าง อยากได้หัวหอมไปปลูกอ่ะ มี สินค้ามากมาย เดี๋ยวนะดูช่องเราก่อน คืออยากได้หัวหอมไปปลูกมาก โอเค น่า น่าจะพอ น่าจะพอสำหรับการซื้อหัวหอมทั้งหมด อืม ไปสักสามสิบ ขาดแขนหัวหอม เอาละเอาละ ไป ไป ลงตีเหล็กต่อ มาแล้วมาแล้ว คือเมื่อวานเนี้ยตอนที่แสงเล่นนอกรอบใช่ไหมแสงไม่ได้ให้แบบว่า ไม่ได้ให้ของของเด็กอะไม่ได้ให้การ์ดการ์ดจ้างงานอะ แล้วคราวเนี้ยเห็นไหม นี่เห็ด มีเห็ดขึ้นอะ แล้วตรงนี้อะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ที่จริงมันมีดอกอะไรสักอย่างอยู่จำชื่อไม่ได้นะคือ สู้เสียดาย สวัสดีคุณจะมาต่อยต้นไม้ใช่ไหมดูสิดูสิมาต่อยต้นไม้จริงปะ อ่ะ ที่ประจำมาต่อยตรงนี้เป็นที่ประจำ สวัสดี ฉันจะมาเปิดหีบสมบัติ นี่ เปิดไง ไม่ใช่ให้คุณฉันจะมาเปิด ร้านค้า ร้านค้า กุเจาะ นี่ ฮะ อันนี้ได้ไหม ฮะ ได้ลวดกันแร่อะไรสักอย่างมา ที่แรกว่า แสงคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าวู้น่าสนใจ ได้แร่มา แล้วแสงก็ลืมเก็บลวดกับซีเมนต์แล้วก็ลวดทองแดง ฮะ กลับไปที่เมือง คือแสงคิดว่ามันเป็นที่หวือหวามากกว่านี้อะไม่ใช่ลวดทองแดงอะ ทำไมต้องเป็นลวดทองแดง ลวดเอาลวดมา อยู่ในหีบสมบัติได้ลวด โอ้ยเต้นแอโรบิกกันอยู่ มีใครต้องการอะไร อ้าว quest เสร็จโดยที่เราไม่รู้ตัว เดี๋ยวนะ วันนี้มีวันเกิดใครไหม วันนี้ไม่มีวันเกิดใครทั้งสิ้น ก็ไปบ้านช่างไม้ต่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดี นี่ ติดต่อ ร้านค้า นี่ทำไมยัง อ๋อ เรายังไม่เลเวลสามสิบ แต่ของเราครบแล้ว โอ้ my god งั้น เออ งั้นจะสร้างอะไรต่อดีอะ ไฟม่วงไม่เอา บ้านสุนัขไม่เอา เออ เรายังไม่มีชาไม่เอา เออ โรงสีข้าว และน่าสนใจยิ่งกว่าคือเราจะตั้งตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ยืนยัน เอาละ เออ มี quest อะไรอีกไหมนะ quest บูรณะคฤหาสน์ เออ กระท่อมดนตรี เดี๋ยวนะ กระท่อมดนตรี กระท่อมดนตรี เอาล่ะ โอเคต่อ เออ ไป เอาลวดทองแดงไปให้ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ เออ เดี๋ยวนะ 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 อันเนี้ย มีคุยอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ได้ขึ้น มาร์กใหม่ ไหนนะ เออ ไม่ใช่ อันนี้ลวดทองแดง ไปเลย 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 ถึงแล้ว เออ เดี๋ยวแสงจะไป ไปตกปลา ยังไม่ได้ไปตกปลาเลย อืม อันนี้มี quest อันนี้อะไรจากอะไรอะ ชับบี้คือคือแสงยังฆ่าชับบี้มืดไม่ได้เลยอะ เสียใจ แล้วก็วัตถุโบราณสามชิ้น เออซ่อมแซมหนึ่งพื้นที่ของออนเซ็น อันนี้อะไรอะ ของลี มีมากมาย ตำราที่ถูกซ่อน อืม ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวนะ คือเริ่มงงแล้วงง quest งง quest อ๋อแค่ไปก็คือเสร็จเลย What เดี๋ยวจะมานี่ คือตอนที่แสงเล่นนอกรอบเนี่ย แสงไปตกนี่ ตกตรงนี้ที่บ้านตัวเองคือ แสงคิดว่าแหล่งน้ำจืดเนี่ยเราจะได้ของแปลกๆมาเยอะ ตอนที่แสงตกที่บ้านตัวเองเนี่ย ได้ทั้งแห ได้ทั้งขวดเอ่ยเศษแก้วเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ปลาติดมาหมดนะ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย แสงก็เลย จะมาทำการ แหล่งน้ำจืดอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถตกได้ก็คือมีอยู่สองที่นะที่ ไม่สองที่คือมีหลายที่แต่ว่าที่มันแบบว่ามีสะพานไม่ให้ตกปลา ก็มีนี่ นี่ ตรงที่เออมีคุณผู้หญิงเสื้อม่วงมาต่อยต้นไม้อยู่นะตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็นี่ตรงทางขึ้นไปวัดลัทธิเต๋าที่หนึ่ง นะ แสงจะไปตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีเออ กระท่อมอะไรนะ เนี่ยเป็นกระท่อมอยู่อะเพราะงั้นไปตรงนี้ คือ แสงอะ คิดว่าตรงนี้น่าจะดี เพราะว่าแสงยังไม่เคยตกปลาตรงนี้ อุ๊ย อู้ เห็นมันแสงไหมเห็ดสีม่วงโอ้ my god เห็ดสีม่วงเห็ดสีม่วง เก็บเห็ดสีม่วงไม่ได้อ่ะ ฮะ เวน แหวนแต่งงานเก่า ใครมาทิ้งแหวนแต่งงานเก่าไว้ตรงนี้ อ่านั่น เดี๋ยวนะ ลง เราจะมาตกปลากันตรงนี้ โอ้เดินก็ไม่ได้ โหชีวิต จากนั้นก็ หยิบเบ็ดขึ้นมา เหวี่ยงเบ็ดลงไป ติดยัง กระป๋อง เดี๋ยวนะ แสงเห็นนะอะไรบางอย่างคือตรงนู้น นี่ เห็นปะมันแบบมีฟองอากาศปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มขึ้นมา น่าสนใจ ตรงนี้ ไม่เอา หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นหันอ้านั่นแหละเหวี่ยงเบ็ดลงไป พืชน้ำ เดี๋ยวนะ ตอนนี้แสงมีเหยื่อทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้น แสงจะตกทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้น ดูซิว่าแสงจะได้อะไรกลับมาบ้าง เอาละ ไอ้กระป๋องพืชน้ำเนี่ย ถือว่าไม่ได้กันแล้วกันนะ เริ่มตั้งแต่ สามสิบห้า ชิ้นเลย โอเค เอาละ ขวดแก้ว เอามาทำไมขวดแก้ว ไม่ มาตกต่อ เดี๋ยวนะ สาหร่ายทะเลแต่ที่นี่คือ น้ำตกบนภูเขา มีสาหร่ายทะเลอ่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ กิ่งไม้ แสงดูท่าแล้วนะ แสงจะไม่ได้ป่าสักตัวแน่ๆเลย สามสิบห้าชิ้นกับเหยื่อเนี่ย พืชน้ำ โอ้ สาหร่ายทะเล กิ่งไม้ พืชน้ำ แห่จับปลา แต่ไม่มีปลา <laughs> หมดไปแล้วสิบชิ้น สิบชิ้นยังไม่ได้ปลาเลย โอ้ my god ก็เห็นอยู่ว่าปลามันกระโดดย่อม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 อยู่นะ อาจารย์สาหร่ายทะเล กิ่งไม้ คือตอนที่แสงตกที่บ้านตัวเองนะ ยังได้ปลามั่งนะ แต่ที่เนี่ย เนี่ย ได้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่ไม่ใช่ปลา น่ะ โอ้ เหยื่อที่ยี่สิบต้องได้แล้วปลา โอ้ สาหร่ายเขียว โอ้ my god อย่าทำอย่างนี้เลยนะ อุ้ย ได้ปลา ได้ปลา โอ้โห ปลา ปลานิ่งสนิทแบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ปลาดุก โอเค โอกาสตกปลาได้ โอ้ my god ต่ำเตี้ยเรียดิน คือแสงตกที่บ้านนะ แสงยังได้ปลา แต่ที่เนี่ย โอ๊ย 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 ดู ดูความแบบว่าไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ปล่อยเฉยๆก็ได้อ่ะ ปลาดุกแอะ รู้เลยว่าเป็นปลาดุกอ่ะ คือ คือเรามาทำอะไรที่นี่อ่ะ ไม้แสงไปตัดก็ได้นะ อ๋อ หรือแบบว่าชิงโชคเอากระป๋องงี้เหรอ ใครให้ไม่รู้จะหากระป๋องไงมาที่นี่ โอ้โห ที่สุดของที่สุด ได้รัวๆ ปลาดุกตัวที่สี่อ่ะ เป็นไงอ่ะ ปลาดุกตัวที่สี่ หลังจากเหลือสิบแปดชิ้นก็ได้ปลาดุกรัวๆ เฮ้อ แต่มันไม่คุ้มอ่ะ อยากได้ปลาอื่นอ่ะ อยากได้ปลาอื่นที่ไม่ใช่ปลาดุกอ่ะ อันนี้มันเป็นปลาดุกอ่ะ เนี่ยไม่ต้องไม่ ปลาดุก เนี่ย เห็นนิ่งๆเงี้ยรู้เลยว่าเป็นปลาดุก เอาล่ะ ปลาดุก อ๋อ หรือเพราะเราได้ quest ปลาดุกมา ออเดอร์ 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 เอาแล้วนะ ตอนนี้เหลือสิบสองเหยื่อแล้วว่า ขอให้ได้ปลาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลาดุกอะ ตอนนี้ปลาดุกอีกแน่ๆเลยแบบ ไม่กระเตื้องเลยอะ โอ้ บันทึกใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลาดุกแล้วกระป๋อง โอเค ปลาดุก ยังไงก็ปลาดุก โอเค โอ้ เวล เวล เวลตกปลาอัพ เนี่ยคือแบบว่ารัวๆได้รัวๆนะ <laughs> โอเค ปลาดุกกับปลาดุก อันนี้ก็ปลาดุก เอ๊ะ ก็ดี ก็ดีก็ได้สาหร่ายนะ แต่ก็ไม่อยากได้ปลาดุกอะ หรือเพราะตัวเกมเขาเห็นว่าตัวแสงเนี่ยกำลังจะเต็ม หรือเพราะ ตัวแสงเห็นว่า เออตัวแสงเนี่ย มันกำลังจะเต็ม ตัวเกมเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า ใจดีให้ ให้ของแบบซ้ำๆ เพื่อจะได้ประหยัดเนื้อที่ อย่างเนี้ยเปล่า โอเค ชิ้น เหยื่อชิ้นที่หก กับปลาดุกตัวที่เออเท่าไรก็ไม่รู้ เนี่ย ปลาดุก ปลาดุก เหยื่อสี่ชิ้นสุดท้าย กับปลาดุกที่ไม่อยากได้ <laughs> โอเค อันนี้ก็ปลาดุกอีกแล้วเนี่ย อุ้ย ทำไมมันดื้อเนี่ย หรือเรากดเกินเนี่ยฮะ <gasps> ปลาดุก เอาล่ะ เอาล่ะ จะได้ไหม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เอาล่ะ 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 ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลาดุก ก็ ใช่ นี่มันไม่ใช่ปลาดุก แต่ก็ไม่อยากได้สาหร่ายทะเล ก็จริงอ่ะ คือขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลาดุก แต่ไม่ใช่ที่แบบ สาหร่ายทะเลอ่ะ ไม่อยากได้เลย ไปแล้ว ตกได้อย่างเงี้ย ไม่ตกหรอก คือตกอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้ ไหนดูซิ แสงก็จำได้มีออเดอร์ที่แบบเป็นปลามา ใช่ไหม รู้อะไรอ่ะ นี่ไง ปลาดุกหกตัว ไม่อยาก <laughs> ทำ quest ดีกว่า เอาล่ะ อยู่ไหนเอ่ย คนที่ตามหากีตาร์เนี่ยใช่เลย เยี่ยมยอด นี่มี มีมอนให้ตี ตี ตี ตีตีตี เก็บหอยก่อน ไม่ฉันตีซะดีๆ รู้ไหม นี่มันสองทุ่มจะสามทุ่มอยู่แล้วอ่ะ ควรเป็นเวลาที่ฉันต้องนอนได้แล้ว แล้วไปอยู่ไหนกันหมด รูนี่รูอะไรอ่ะ ทำอะไรกับมันได้ไหม ไม่ได้ อืม โอ้ มีคนแบบว่ามายืนอยู่ที่ทะเล มาอยู่ทะเล นี่ เดี๋ยวมาใหม่ กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ อืม กลับบ้านต้องมาเส้นนี้ ไปบ้านเลยไม่ได้ เดี๋ยวหลง เรามาบ้านแล้ว จอดจักรยาน เมื่อจอดจักรยานเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือ อย่าเพิ่งง่วง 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 เก็บก่อน เอาล่ะ จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้านอนดีกว่า ว้าย โอ้ยน่ารัก แล้วน้องเหมียวอะ น้องเหมียวหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยน้องเหมียวน่ารัก เข้าบ้าน ดูพยากรณ์อากาศ โอเค พรุ่งนี้แจ่มใส เพราะงั้นเข้านอน เอาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ ใครที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ